ใส่ลูกเพิ่นน่ะ
ตัวน้อย
โอ้ ได้จักเดือนแล้วนี่
ได้ 2 เดือนแล้วครับ 2 เดือนกว่าแล้ว
2 เดือน
แม่น
โอ้ โอ้ งามอยู่ ควาย เจ้าปล่อยลงน้ำอยู่บ่
ปล่อยอยู่ครับ
เออ เออ มันมักลงน้ำ ควายมันจะงาม
นี่มันหนาว มันลงบ่ได้
แม่น คือขนลอน ขนลน เป็นขี้เรื้อนบ่ โอ้ เพิ่นดันอันนี้ ดันห้าง
เพิ่นนี่ครับ ตัวนั้นผมฉีดยาตามพยาธิ
เออ เพิ่นดัน เพิ่นคันบ่ เป็นขี้เรื้อนบ่นี่
แม่น
เอา โรคผิวหนังรักษาได้ งามอยู่ งามอยู่ ไป เหลือแต่ควายนี่บ่
แม่นครับ
ไป เพิ่นขึ้นเมื่อวานนี่ก็ต้องสมตอนนี้ 24 ชั่วโมงนี่แหละควาย นี่ยังบวมอยู่ ยังเพศยังบวมอยู่ ไป จะฝ่าออกมาหกซุมนี่ โอ้ ขี้สุดยอดอีหลี นี่แหละเลี้ยงควายเนี่ย นี่แหละงัวควาย ผลพลอยได้ ได้ขี้ พุ้นนะ ลงฮั้วลงสวน สุดยอดคุณภาพ ปุ๋ยชีวภาพ นี่เพศยังบวมอยู่เนี่ย มันต้องสมตอนนี้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าสมมื้อวานก็สมบ่ได้ เนี่ย เห็นบ่ครับ นี่นะ นี่หลักๆ คือว่าเป็นสัตว์นี่คือนี่อวัยวะเพศบวมแล้วก็มีน้ำเมือก ปีมึงดูนี่ เนี่ย ปีมึงดูเห็นบ่นี่ จัง เจ้าตีมึงดู ว่าตีปีเพิ่นเบิ่งดูนี่ บ่นี่ นี่ปี ตีออกมึงดู
อ๋อ
นั่นยังเนี่ย
ยังแดง
ยังมีน้ำเมือกอยู่นี่
ครับ
แล้วก็สม 24 ชั่วโมง วานนี่ส่ำนี้ขึ้นแล้วบ่
เมื่อวานยามมื้อเช้าผมลุกขึ้นมานั่น มันออกแล้ว
แม่น
น้ำเมือกออก
เขาก็ต้องสม 24 ชั่วโมงอยู่แล้วควาย ถ้าสมก่อนได้ก็บ่ติด
อ๋อ ครับ
เฮ็ดได้ก็บ่ติดครับ ต้องสม 24 ชั่วโมงขึ้นไป ครับ
ในการ
แม่น แต่สมต่ำกว่า 24 ก็สมได้บ่ติดแหละ
ให้ผสมแบบติดรถ
สม นะ 12 ชั่วโมงแล้วสมได้ก็สมก็บ่ติดควายนะครับ แต่ขึ้นนานแน่ครับ แต่เวลาที่เหมาะสมก็ 18 ชั่วโมงแหละ 18 ถึง 24 ชั่วโมงเนี่ย ช่วงนี้เวลาที่เหมาะสม สมควาย กับงัวก็ 12 ถึง 24 แล้วแต่พฤติกรรมของสัตว์ตอนนั้นครับ แต่นี่เคยผสมเทียมอยู่บ่
บ่ครับ
บ่เคย แต่เฮาก็สมอยากมีปัญหาดอก ติดอยู่ดอก เวลาสำคัญที่สุดในการผสมเทียม ฮะ โอเค คักๆๆ แต่หลักๆ เนี่ยก็อวัยวะเพศเพิ่นบวมแหละ เป็นสัดนี่ ครับ อาการแสดงการเป็นสัดนี่ มื้อวานเพิ่นฮ้อง เพิ่นแล่น เพิ่นหยังอยู่บ่ พฤติกรรมเพิ่น
เพิ่นบ่อยากกินหญ้าหวาน
นั่นแหละ คือพฤติกรรมของสัตว์นี่เปลี่ยน คือหนึ่งบ่กินน้ำ บ่กินอาหารนั่นแหละ เปลี่ยน แล้วก็บางโตจะแล่นครับ ฮ้อง แววตา ม่านตาขยาย ครับ นี่ลักษณะ แต่อาการหลักๆ ที่ต้องมีก็คืออวัยวะเพศบวมกับน้ำเมือก เมือกใสๆ นี่
ตัวนี้แหละครับ
คือหลักๆ เลยแหละครับ แม่น อาการอย่างอื่นก็แล้วแต่พฤติกรรมสัตว์ตัวนั้น ครับ ให้พี่น้องเฮาสังเกตแบบนี้แหละ สังเกตการเป็นสัด มันก็ชัดเจนอยู่ ถ้ามีหลายตัวมันก็จะเปลี่ยนนะ พฤติกรรมเปลี่ยนนั่นแหละ มื้อนั้นน่ะ มื้อเป็นสัดนั่นนะครับ โอเค